สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะกับทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ เรามาเพิ่มรอยหยักให้กับสมองกันค่ะ และรายการ TK Teen ของเราในวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปพบกับกิจกรรมดีๆ ที่สำคัญค่ะกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นแรงกระตุ้น เป็นแรงผลักดัน ให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งความคิด และสังคมแห่งการรักการอ่านกับการประชุมปฏิบัติการ พัฒนาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent และช่วง Teen Style ในวันนี้ ไปร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับการสร้างสังคมแห่งการอ่าน ผ่านการประชุมปฏิบัติการ พัฒนาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบรุ่นที่ สาม และสำหรับใครที่ไม่อยากตกข่าว และเรื่องราวของกิจกรรมดีๆ ว่ามีให้แจมได้ที่ไหน อย่างไรก็ต้องติดตามกันได้ในช่วง TK Teen
ที่เห็นอยู่ในมือของน้ำนุ่นนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมเล่มโปรดเล่มใหม่ของน้ำนุ่นเองค่ะ การอ่านนะคะจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาคน สังคม และประเทศชาติ และการที่เราจะสร้างวัฒนธรรมแห่งการอ่านให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝันอีกต่อไปแล้วค่ะ
Teen Talent ครับ
แม้พื้นที่บริการกิจกรรมการอ่านของทางอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park จะยังคงปิดให้บริการชั่วคราวอยู่ แต่ในส่วนของกิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆนะคะ ยังคงเดินหน้าอย่างเต็มรูปแบบ และก็เพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น วันนี้ TK Teen ของเราค่ะ จึงพาเพื่อนๆมาพบกับกิจกรรมดีๆ กับการประชุมปฏิบัติการ พัฒนาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบห้า พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นรุ่นที่สามแล้ว กิจกรรมจะมีอะไรกันบ้าง ตามน้ำนุ่นเข้ามาข้างในเลยค่ะ เบนจมะอุ๊ย คุณผู้ชมคะ เราเจอคนคุ้นเคยอีกแล้วค่ะ พี่เบนพี่วัดสวัสดีค่ะ
น้ำนุ่นค่ะ
ที่นี่กำลังจัดงานอะไรกันอยู่คะพี่เบนคะ
ค่ะที่นี่นะคะวันนี้เราจัดงานการประชุมปฏิบัติการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียนนะคะกับบุคลากรคนสำคัญถึง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะเป็นการรวมตัวกันนะคะระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทค่ะได้เชิญชวนท่านศึกษานิเทศนะคะผู้บริหารโรงเรียนรวมถึงคุณครูบรรณารักษ์กว่าสามร้อยคนนะคะมารวมตัวกันเพื่อที่จะจัดกิจกรรมดีๆในการอบรมหลักสูตรพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตแล้วก็สร้างห้องสมุดมีชีวิตให้กับเด็กๆทั่วประเทศไทยค่ะ
อืม ค่ะ อืม พี่วัดค่ะกิจกรรมในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการอบรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกครับ
ค่ะ
จริงๆเรามีการอบรมในลักษณะนี้แล้วก็มีผู้เข้าร่วมโครงการนี้มาถึงสองรุ่นแล้วด้วยกันนะครับยี่สิบเอ็ดโรงเรียน
อืม ค่ะ
นะครับในสองรุ่นแรกนะซึ่งได้ ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็
อย่างดียิ่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเด็กๆเด็กๆในโรงเรียนต่างๆ มีห้องสมุดที่สวยงาม น่าสนใจสีสันสดใสได้ใช้บริการห้องสมุดกันอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ ผลตอบรับดีขนาดนี้พี่เบนคะจะมีรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าเกิดขึ้นต่อไปไหมคะ
เราหวังว่านะคะการปรับบรรยากาศห้องสมุดให้มีชีวิตชีวาการจัดทำหลักสูตรนะคะ
ค่ะ
สื่อการเรียนรู้ที่ดีขึ้น และด้วยบรรยากาศที่ดีนะคะ สีสันสดใสสื่อการเรียนรู้หนังสือนะคะ
อืม
ที่น่าสนใจรวมถึงบันหน้ายักษ์ของเด็กๆเนี่ยกลายเป็นบันหน้าน่ารักไปแล้วนะคะก็จะทำให้บรรยากาศห้องสมุดมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
สนใจเข้าร่วมโครงการรอติดตามนะคะ โครงการดีๆจากสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK พาร์คค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ TK Park เนี่ยเริ่มเปิดห้องสมุดมีชีวิตที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดเนี่ยเราก็คิดว่าเราประสบความสำเร็จพอสมควรในการที่จะสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับน้องๆเยาวชนใช่ไหมคะทีนี้แต่น้องๆเยาวชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยเรียนการทำเอ่อทำยังไงที่จะเข้าไปใกล้น้องๆมากที่สุดเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราไปอยู่ซะไปทำร่วมมือกับทางสพฐคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปทำห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบโรงเรียน ในโรงเรียนซะเลยเนี่ยจะไม่เป็นการดีหรือเพราะน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะได้เข้าไปใกล้กับหนังสือมากขึ้นนะคะโดยการที่เรานำรูปแบบของการทำ TK Park เนี่ยเข้าไปนะคะก็เลยได้มีการพูดคุยกับทางสพฐนะคะสำนักวิชาการนะคะแล้วเราก็คิดว่ารุ่นแรกเนี่ยเราก็พยายามกระจายเข้าไปในภาคต่างๆนะคะ ในการจัดทำห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบในโรงเรียนเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็เอาหลักการของตัว TK Park เนี่ยเข้าไปใช้นะคะในการทำห้องสมุดมีชีวิตก็มีสัก หกเจ็ด ข้อไม่ยากถ้าใครสนใจแม้กระทั่งจะมีหนังสือหนึ่งเล่มเราก็คิดว่าเราทำห้องสมุดในบ้านได้เพียงแต่ว่าลองปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการเรื่องของการเกี่ยวกับการอ่านหนังสือการจัดห้องสมุดซะนะคะจากการที่ว่าห้องสมุดเป็นห้องสมุดเงียบๆเราก็ทำถ้าเป็นห้องสมุดมันคึกคักทำยังไงที่จะมีบรรยากาศที่สดใสน้องๆทุกคนจะได้มีความสนใจอยากที่จะเข้าไปใช้นะคะอยากจะฝากกับทุกๆคนไว้ว่าตัวห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียนนะคะจะเป็นสถานที่แห่งแรกที่น้องๆเนี่ยจะได้เข้าไปสัมผัสนะคะกับเรื่องของความรู้นะคะนอกเหนือจากไปจากห้องเรียนแล้วนะคะก็คิดว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างจริงจังนะคะในการที่จะทำให้ห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะเดินก้าวหน้าต่อไปได้แล้วก็อยู่กันได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ก็ในส่วนของสพฐโดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ก็ได้มีการ ทำงานร่วมกันกับสำนักงานอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ สิ่งที่ที่เรามองดูว่าการที่เขามีห้องสมุดแนวใหม่เนี่ยมันน่าจะประยุกต์ตรงนี้เข้ามาสู่ห้องสมุดในโรงเรียนของเรา ให้เด็กๆเองเนี่ยมีโอกาสที่ได้พบเห็นกับบรรยากาศ ที่ส่งเสริมการอ่าน เดิมเราก็น้องๆเคยเรียนหนังสือมาก็คงนึกภาพห้องสมุดโรงเรียนได้ ว่าห้องสมุดโรงเรียนในภาพลักษณ์เก่าๆของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสีทึมนะ คุณครูบรรณารักษ์ดุหน่อยเงียบ ห้องต้องเงียบ หนังสือก็จะต้องอยู่ในชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่เองก็เคยเรียนในโรงเรียนแล้วเจอห้องสมุดแบบเนี้ยพอเรามาเห็นที่ ที เค เนี่ยรู้สึกว่า เออตรงนี้แหละ อยากให้เด็กๆได้สัมผัสแล้วเด็กของเราอยู่ทั่วประเทศขณะนี้เท่ากับว่าในในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเรามีอยู่แล้วเก้าโรงเรียนอยู่ในเก้าจังหวัดรุ่นที่สองเรามีอยู่สิบเอ็ดโรงเรียนอยู่ในสิบเอ็ดจังหวัดและรุ่นนี้เรามีห้าสิบห้าโรงเรียนอยู่ในห้าสิบห้าจังหวัด เมื่อเราทำครบสามรุ่นจะครบเจ็ดสิบหกจังหวัดพอดีนะคะเท่ากับว่าอย่างน้อยเมื่อเสร็จเมื่อเราเสร็จสิ้นในรุ่นที่สามเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งจังหวัดจะมีโรงเรียนต้นแบบในลักษณะอุทยานการเรียนรู้หนึ่งโรงเรียน และถามว่าในปีต่อไปเราจะทำไหมคิดว่ายังจะดำเนินการต่อไปเพื่อให้ครอบคลุมเขตพื้นที่ขณะนี้เราพยายามทำให้อย่างน้อยหนึ่งจังหวัดมีหนึ่งโรงเรียน นะคะก็ต่อไปเนี่ยคิดว่าจะพยายามกระจายให้ครบทุกเขตพื้นที่ และอาจจะทำต่อเนื่องไปจนทำให้โรงเรียนทุกโรงมันมีมีห้องสมุดที่ดีให้ได้ค่ะ
ตาที่ใช้ไฟฟ้าไอ้ใช้ถ่าน
นอกจากกิจกรรมที่เราได้เห็นกันไปบางส่วนแล้วนะคะ
มีคนเอาถ่านมาใส่
พี่ๆบรรณารักษ์นะคะยังได้มีโอกาสฟังบรรยายพิเศษนะคะถึงเรื่องของการต่อยอดทำห้องสมุดให้มีชีวิตต้นแบบที่สำคัญค่ะ
ตุ๊กตานั้นก็เคลื่อนไหวได้ขยับเขยื้อนได้ นะครับ ตุ๊กตาที่ผมเขียนไว้
มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ
ตัวนี้อยู่ที่
จากผู้ที่เข้าร่วมอบรม
โน้ตบุ๊กทางด้านหลังผมไม่สามารถที่จะ
รุ่นหนึ่งและรุ่นสองเรียกว่าได้เคล็ดลับนะคะแล้วก็ได้รับวิชากลับไปเยอะแยะเลยค่ะ
ถือเป็นกระดาษออกมาได้เพราะผมไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ
ช่วงหน้า TK Teen ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูนิทรรศการสะท้อนแนวคิดการสร้างห้องสมุดมีชีวิตอย่างน่าสนใจ อย่าพลาดนะคะ ติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ